แก้วน้ำกับหนังสือเนี่ย นี่คือการมาการไปที่จิตปุ๊บไปปุ๊บมาถูกต้องไหม
ครับ
ขณะที่จิตปุ๊บไปปุ๊บมาโยมต้องรู้พระสูตรนี้อีกว่าการมาการไปคือ จุติ ตาย
ตายแล้วก็
หรือเคลื่อน
ครับ
กับอุปาตะหรืออุบัติคือเกิด ว่าจะมีตายและมีเกิดแสดงว่าจิตคนละดวงกัน
ครับ
ขณะที่ปุ๊บไปอย่างเนี้ยจิตดวงนี้ตายคือดับ จิตดวงใหม่เกิด สัตตานังเข้าไปยึดนั่นคือต้องรู้พระสูตรสัตตานังอีกนะ ถึงจะเข้าใจตัวนี้ว่ามีสัตว์มายึดจิตตรงนี้ว่าเป็นของเราและจิตเนี่ยเข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์ จึงเกิดการรู้สึกว่าเคลื่อนว่าเราเนี่ยวุบไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม และไปอยู่ตรงนี้มันก็จะเพลินไปพระองค์ก็ให้ละความเพลินให้สั้นลงปั๊บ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 มา พอเคลื่อนปุ๊บกระพริบตาเดียวกลับมาได้ก็คืออินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ระหว่างอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ <coughs> มันก็ ยังไม่หลุด มันแค่ไปสร้างภพแล้วก็ปล่อยไปสร้างภพแล้วก็ปล่อย ขณะที่ไปสร้างภพแล้วปล่อยดับเกิดดับเกิด ขณะที่กลับมาตรงนี้ต้องดับดวงใหม่เกิด สัตว์เข้ามายึดใหม่อีกหลุดไปดับเกิด จังหวะช่องนี้ โยมต้อง ทำให้จิตอยู่กับที่ที่เดียว แล้วก็เห็นดับเกิดอย่างนี้ จนกระทั่งเห็นว่าจิตที่ดับจิตที่เกิดนี้ จิตดับได้เกิดได้ดับได้เกิดได้ถึงจะเข้าใจว่าจิตเป็นอนัตตาถึงจะเข้าใจต่อว่าจิตไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา การจะเห็นอย่างนี้ก็ต้องทรงอารมณ์ตรงนี้ได้เพื่อที่จะเห็นตัวจิตเองว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ถ้ายังไม่เร็วดุจกระพริบตามันจะไม่เห็นตัวจิตที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้มันก็จะไปเห็นแต่อารมณ์ที่เกิดดับ ดังนั้นระดับแรกก็คือต้องเห็นอารมณ์เกิดดับเกิดดับจนเข้าใจว่าอารมณ์ไม่ใช่เรา แล้วก็มาพอใจอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลัก พอใจเสาเขื่อนเสาหลักเสาเขื่อนเสาหลักก็เป็นรูป ไม่ใช่ของเราขนาดนามยังไม่ใช่เลยรูปก็ไม่ใช่จึงมุ่งความสนใจมาที่จิตสิ่งหนึ่งที่ เข้ามาหลงยึดจิต ซึ่งก็จะไปเจอพระสูตรที่เรียกว่าสัตว์พอดี ใช่ไหม จากนั้นถึงจะอาศัยวิเวก วิราคะนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ พอสุดท้ายตรงจะ ตรัสรู้หรือเข้านิพพานก็คือ เชื่อแล้วนะศรัทธาแล้วมั่นคงและสติทันสมาธิจดจ่อทันปัญญาทันเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่เราทุกอย่างอินทรีย์เนี่ยแก่กล้าพร้อม พอจิตดวงนี้ดับปุ๊บ หมดความพอใจที่จะไปยึดจิตดวงใดๆต่ออีก หลุดพ้นตรงนี้ ก็คือจิตก็จะไม่ไปตั้งอาศัยในอารมณ์ละ ใช่ไหม ก็คือหลุดพ้นจากการตั้งอาศัยในอารมณ์ เมื่อหลุดพ้นปุ๊บ ใช่ไหม นามรูปที่ใดไม่มีนามรูปที่ใดไม่มีวิญญาณ วิญญาณก็คือการที่จิตจะต้องมากระทบโป๊ะ วิญญาณไม่มี ก็เหลือแต่ธรรมธาตุห้าขันธ์เพียวๆ สิ่งหนึ่งก็จะเริ่มรู้ตัวเองทันทีว่าตัวเองกับ จิตไม่ใช่ตัวเดียวกัน อย่างนี้เพราะโดยความจริงมันไม่ใช่ตัวเดียวกันอยู่แล้ว ใช่ไหมเพียงแต่มันไปพอใจแต่ขณะนี้เรารู้อริยสัจสี่รู้อยู่ตลอดเวลาว่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่เรา แต่วางไม่ได้สักทีใช่ไหม ก็เลยต้องเห็นเนี่ยเกิดดับเกิดดับเกิดดับจนกระทั่งสุดท้ายเราเบื่อหน่ายมากพอ เมื่อเบื่อหน่ายมากพอการที่อยากจะไปจับ เกาะ จิตก็จะเริ่มหมดไปหมดไปหมดไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายคือตัวโวสักคะว่าไม่เอาละไม่อยากได้สิ่งที่เรียกว่าจิตแล้ว มันถึงจะเป็นขั้นตอนที่ปล่อยวางจิตตัวนี้ นะ ตรงนั้นเนี่ยคือจิตก็จะหลุดจากอารมณ์ทั้งสี่ก็คือหลุดพ้นนะวิมุตติก็คือหลุดพ้น แล้วก็เกิดวิมุตติญาณทัศนะรู้อีกทีว่า เราหลุดพ้นแล้วจากวิญญาณจากนามรูป อย่างนี้ ในสี่ขันธ์เนี่ย มันจะอยู่ขันธ์ไหนอาศัยขันธ์ไหนในการหลุดพ้นก็ได้
ครับ
ได้หมด มันไม่ใช่ว่าจะต้องปล่อยนี้นี้นี้อยู่ตรงไหนก็ได้ดังนั้นมันเกาะอยู่กับกายกายคตาสติก็ใช้ตรงนี้ในการหลุดพ้นได้ เพราะเวลาจะหลุดพ้นเราจะสนใจวิญญาณอย่างเดียวเราไม่ได้สนใจสี่ขันธ์แล้ว
ครับ
ดังนั้นจะอยู่ในสัญญาคือชั้น 1 2 3 4ก็ยังได้ ใช่เพราะวิญญาณจะไม่มีที่ตั้งอาศัยละ
สี่ขันธ์ ครับ
เพราะลม และรูปแตกทำลาย
รูปดับไปแล้ว ครับ
สัตว์จะเห็นอีกทีว่าวิญญาณเนี่ย เพราะความดับสนิทของวิญญาณ
ครับ
คือวิญญาณไม่ใช่เรา ถ้าเอาจิตอยู่กับกายได้ตลอด นะครับนิพพานเลยทีนี้ความเป็นสัตว์ก็หมดไปก็เป็นวิมุตติญาณทัศนะเพราะว่าอวิชชาหมดละความไม่รู้หมดละ
อ๋อ